สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกระบวนทัศน์ความคิดฝ่าวิกฤตประเทศไทยนะคะ ดิฉันรพีพัฒนาภาสบุตรทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากผู้ที่มีประสบการณ์อย่างยิ่งในเรื่องของการบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะคะ ขอต้อนรับนะคะท่านพันตำรวจเอก ธงชัยเย็นประเสริฐค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะอยากจะเรียนถามท่านสักนิดนึงนะคะว่าให้เล่าถึงความเป็นมาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีอะค่ะว่ามีความเป็นมาอย่างไรค่ะ
ครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัดนะครับเดิมทีเนี่ยมีผู้ว่าเป็นประธานนะครับแล้วก็สมาชิก มาจากการเลือกตั้งของแต่ละอำเภอนะครับก็สมาชิกก็เลือกกันเป็นประธานสภาและผู้ว่าเป็นประธานในการบริหารนะครับต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลง นะครับให้สมาชิกเลือกนายกกันขึ้นมาเองเป็นผู้บริหารเองแต่อยู่ภายใต้การกำกับของผู้ว่าคือฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดมีการแก้กฎหมายใหม่ให้เลือกนายกโดยตรง นะครับแล้วก็สมาชิก ก็มีหน้าที่ในการที่จะผ่านข้อบัญญัติ นะครับนายกมีหน้าที่ในการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในด้านบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่มีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างคะ
ครับ อำนาจหน้าที่ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยครับก็เป็นหน้าที่อำนาจหน้าที่เนี่ยคล้ายๆกับรัฐบาลเหมือนกันนะครับเพียงแต่รัฐบาลในระดับจังหวัดแต่ยกเว้นด้านความสงบเรียบร้อย อย่างเงี้ยยังมีตำรวจอยู่มีฝ่ายอำเภออยู่นะครับส่วนอำนาจ ทั่วไปก็มีหน้าที่ในการพัฒนา นะครับท้องถิ่นให้ดีขึ้น นะครับอย่างเช่นว่าคุณภาพชีวิตก็ดีการศึกษาก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีนะครับดูแลคนป่วยด้านสาธารณสุขก็ดีเป็นอำนาจหน้าที่ในภาพกว้างๆนะครับแต่ส่วนในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ดูแลในภาพรวมไม่ใช่เฉพาะจุดเฉพาะที่ไม่ได้ นะครับในภาพรวมของจังหวัดเช่นการศึกษาเนี่ยก็ต้องดูแลเสมอภาคกันทั้งจังหวัดนะครับคนป่วยก็ดูแลทั้งจังหวัดอย่างนี้สิ่งแวดล้อมก็พัฒนาให้ดีขึ้นเฉพาะจุดเฉพาะที่ไม่ได้นะครับ เขามีไว้สำหรับกรณีที่เกี่ยงกันทำอย่างเช่นอบตพื้นที่เขตติดต่อเนี่ยเกี่ยงกันทำก็อบจจะเข้าไปดูแลอย่างเช่นสะพานระหว่าง ตำบลนี้กับอีกตำบลหนึ่งนะครับ ก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาก็อบจเข้าไปดูแลแทน หรือถนนหนทางที่คาบเกี่ยวระหว่างตำบล ตำบลกับเทศบาลในภาพรวม ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งอย่างเงี้ยเป็นอำนาจหน้าที่ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็น ท้องถิ่นระดับจังหวัด นะครับในท้องถิ่นเนี่ยก็มีสองระดับคือระดับจังหวัดก็คืออบจระดับพื้นที่ข้างล่างเนี่ยก็มีเทศบาลกับอบตอบตเนี่ยกับเทศบาลเนี่ยก็อำนาจหน้าที่เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าอบตไหนที่มีงบประมาณมาก ก็ยกขึ้น
เป็นเทศบาล
เป็นเทศบาลนะครับก็เป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครตามปริมาณของงบประมาณ ครับ
แล้วในด้านของบทบาทหน้าที่ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดล่ะคะ
บทบาทหน้าที่ของนายกก็มีหน้าที่กำกับดูแล นะครับแล้วก็เอานโยบายที่เรา ให้ไว้ในการเลือกตั้งมาใช้แต่ก็อยู่ภายในกรอบ ภายในกรอบของอำนาจหน้าที่ที่ผมบอกข้างต้นนะครับหมายความมาดูแลเรื่องการศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตดูแลถนนหนทางอะไรต่างๆอะไรเงี้ย นะครับก็เป็นภาพรวมทั่วไปดูแลด้านสิ่งแวดล้อมดูแล ทรัพยากรธรรมชาติ นะครับในภาพรวมในทั่วๆไป นะครับเพียงแต่ว่าอำนาจหน้าที่อันเนี้ยมันตัดขาดจาก สมาชิกเมื่อก่อน มันตัดขาดมาเมื่อก่อนเนี้ย สมาชิกจะเปลี่ยนนายกได้แต่เดี๋ยวนี้พอเลือกตั้งโดยตรงแล้วเปลี่ยนไม่ได้ นะครับข้อบัญญัติไม่ผ่านก็ไม่เกี่ยวนายกไม่ต้องลาออกเขาต้องการให้ นายกเนี่ยทำงานแบบยั่งยืนไม่ต้องไป ไม่ต้องไประวังเรื่องสมาชิกจะไม่ให้การรับรองอะไรต่ออะไรเงี้ยก็ถูกต้องแล้วเพราะว่า สี่ปีเขาบริหารไปถ้าไม่ดีก็ตกไปประชาชนก็เลือกมาใหม่เพราะเป็นการเลือกตั้งจากประชาชนโดยตรงผมว่าถูกแล้วกฎหมายอันเนี้ยถูกแล้ว
แล้วนโยบายการทำงานที่ผ่านมาของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีอะไร
ของของผมจะเน้นด้านการศึกษาเป็นหลัก นะครับเพราะว่าตัวผมเองนั้นตอนก่อนเข้ามาอยู่ตรงนี้ผมรับราชการตำรวจอยู่นะครับแล้วก็ทำเรื่องยาเสพติดคุกคีกับชาวบ้านมานานแล้วก็รู้ว่า จุด เริ่มต้นจะให้ประชาชนดีไม่ดีเนี่ยต้องการศึกษาดีก่อน นะครับพอการศึกษาดีแล้วเรา จะเป็นทหารเป็นตำรวจโตขึ้นเนี่ยเป็นนักการเมืองเป็นอะไรก็ดีหมดนะครับเราที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจส่วนใหญ่ก็ไปแก้ปลายเหตุเพราะไปแก้หลังจากเขาก็ทำผิดแล้วนะครับแต่ถ้าหนทางที่ดีที่สุด ในการแก้ปัญหาประเทศชาติคือทำยังไงให้ทุกคนเป็นคนดีไม่มีคนกระทำผิดมันถึงจะถูกต้อง ใช่ไหมฮะเราไปแก้ปลายเหตุเขาค้ายาจับเขาติดคุกไอ้ลูกอยู่ข้างนอกมันก็ต้องไปแก้ปัญหาลูกเขา ลำพังพ่อแม่อยู่ด้วยกันสองคนยังเลี้ยงลูกให้ดีไม่ได้แล้วพ่อแม่ติดคุกสักคนหนึ่งเงี้ยหรือลูกอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่ มันจะดีก็ลำบาก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ทุกคนเป็นคนดีให้คนกระทำผิดไม่กล้าไม่กระทำผิดอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง จึงได้ลาออกพอเอิญเขาเลือกตั้งนายกโดยตรงก็ลาออกมาอยู่ตรงนี้ นะครับมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เน้นด้านการศึกษาตามความคิดที่เราอยากจะให้ มันเป็นเพราะไม่มีประเทศไหนที่เขาเจริญโดยที่คนเขามีการศึกษาต่ำ ใช่ไหมฮะทุกประเทศที่เจริญแม้กระทั่งอังกฤษอเมริกาเขาเจริญแล้วในการหาเสียงเขายังอันดับหนึ่งคือนโยบายด้านการศึกษา ใช่ไหมฮะแต่ของเราเนี่ยต้องยอมรับว่าที่ผ่านมา รัฐบาล แทบจะทุกสมัยไม่ได้สนใจด้านการศึกษาเท่าที่ควรไปเอาเฉพาะไอ้ไอ้เศรษฐกิจเป็นหลักเอาเมกะโปรเจกต์เป็นหลักนะครับ ผมเห็นว่าถ้าเราทำการศึกษาดีแล้วประเทศชาติถึงจะเจริญ ลูกหลานเราต้องมีจริยธรรมคุณธรรมมีจิตสำนึกในการรักชาติ ต้องเริ่มต้นตรงนี้ มันถึงจะไปข้างหน้าได้นะครับจึงเน้นด้านการศึกษาเป็นหลัก
ก็คือท่านเน้นเรื่องของการศึกษามาตั้งแต่แรก
แต่แรกแล้วนะครับในช่วงระยะเวลาสองสมัยนะครับสมัยแรกก็ประมาณสักสามปีเพราะว่าฝ่ายจะรับรองก็ไปแปดเดือนแล้ว นะครับแล้วมาสมัยนี้เป็นสมัยที่สอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณลงไปที่การศึกษา ครับของเราจะมี ครูช่วยสอนเนี่ยครบชั้นเรียน นะครับณปัจจุบันนี้รับเงินเดือนอบจอยู่ หนึ่งพันสามร้อย อัตรา นะครับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยเราแจกไปแล้วเป็นหมื่นเครื่องเด็กนนทบุรีเนี่ยหนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องต้องนั่งแป้นเรียนอย่างนั้น ไม่ใช่สี่ห้าคนมาลุมเครื่องเดียวไม่ได้ นะครับเราทุ่มให้ขนาดนี้ นะครับครูต่างชาติเราให้ทางมหาวิทยาลัยจุฬากำลังกำแหงซึ่งมีสถาบันภาษาเนี่ย รับผิดชอบให้นะครับปีละประมาณสองร้อยกว่าอัตราในงบประมาณอีกหนึ่งร้อยห้าสิบล้านที่ให้กับทุกโรงเรียนในสังกัดสปทและสังกัดอบจสังกัดสำนักงานเขตมัธยมปัจจุบัน นะครับให้ทุกทุกโรงเรียนมีหมด ให้ลูกหลานได้มีโอกาสเรียนกับครูต่างชาติจริงๆนะครับผมไปดูโรงเรียนเอกชน ใหญ่ๆแล้วอย่างเช่นสาธิตม.รังสิตเนี่ยนะครับเด็กยี่สิบหกครูไทยคนครูฝรั่งคนประกบ ประกบกันนะครับพอมากหน่อยผู้ปกครองก็โวยแล้ว และหันมาดูเด็กโรงเรียนวัดโรงเรียนมัสยิดเนี่ย บางโรงเรียนเข้าผมเข้ามาทีแรกเนี่ยอย่างบางกรวยเนี่ยวัดสักบางกรวยผอ.คนเดียวเด็กเก้าสิบ นะครับครูน้อยก็ไม่มีภารโรงก็ไม่มีเราก็มาคิดว่ามันเป็นความผิดของเด็กเหรอที่จะต้องมารับอยู่อย่างเงี้ย เด็กทุกคนถ้ามีโอกาสเขาก็อยากเลือกโรงเรียนดีๆหมดอยากเรียนไปเรียนสาธิตม.รังสิตเหมือนกับที่คนรวยๆเรียนหมดแต่เขาไม่มีโอกาสเลือก นะครับเพราะตรงนั้นมันต้องเสียเทอมหนึ่งริมแสน ผู้ปกครองก็ไม่มีเงิน นะครับแต่พอมาโรงเรียนวัดรัฐบาลก็ปล่อยอย่างเงี้ยมันไม่ถูก ใช่ไหมมัน การ การให้การศึกษาเนี่ยควรจะเสมอภาคกัน นะครับเพราะว่าเด็กทุกคนเนี่ยเขาเลือกเกิดไม่ได้ ถ้าเขาเลือกเกิดได้เขาก็ต้องเลือกเกิด เป็นลูกคนรวยหมดนะครับแต่เราในฐานะผู้ใหญ่ในสังคมเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับเด็ก ใช่ไหมผมจึงพยายามบริหารทางการศึกษาเนี่ยให้เท่าเทียมกัน ตามกำลังงบประมาณที่มีอยู่ นะครับ แต่ก็ได้เท่านี้แหละหมายความว่า ก็ยอมรับว่า ถามว่าสามปีที่ผ่านมาที่ทุ่มทุ่มงบทางด้านภาษาอังกฤษเนี่ยได้ผลไหมก็ได้ผลแต่ถามว่าประมาณสักเท่าไหร่ผมว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันมันต้องยอมรับว่าช้าเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ย มันไม่ใช่ภาษาดั้งเดิมของเรา นะครับแล้วก็ มันต้องอยู่ที่ฟาร์มเอาใจใส่ดูแลของ ครูและผู้อำนวยการโรงเรียนด้วย นะครับอบจมีหน้าที่สนับสนุนงบประมาณให้ส่งครูให้แต่การบริหารงานเนี่ยมันไปอยู่กับผอ.นะครับถ้าได้ผอ.เอาใจใส่ดีก็ทำให้เด็กมีคุณภาพดีบางโรงเรียนเนี่ยได้มาถึงสาย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กสามารถเล่านิทานเป็นภาษาอังกฤษได้อะไรได้ซึ่งผมถือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยในอนาคตข้างหน้ายังไงก็จำเป็นเพราะในปีห้าแปดแรงงานเสรีถ้าเราคนของเรายัง ภาษาอังกฤษยังหน่อมแนมอยู่เนี่ยมันสู้เขาไม่ได้ นะครับแล้วอนาคตยิ่งเสียเปรียบเขาแย่เลย ขนาดณปัจจุบันนี้ผมว่าเสียเปรียบต่างชาติรอบข้างแล้วเนี่ยแย่แล้ว นะครับถ้าเราไม่เน้นเราไม่ยอมเหนื่อยกันเนี่ยอนาคตลูกหลานลำบากเพราะฉะนั้นจึงได้เน้นด้านภาษาอังกฤษแล้วก็ด้านการศึกษาเป็นหลัก นะครับเพราะเชื่อมั่นว่าการศึกษาจะทำให้คุณภาพชีวิตของเด็กในอนาคตเนี่ยดีขึ้น นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณเราจึงให้ไป วงโยธวาทิตดนตรีไทยดนตรีสากลเนี่ยให้หมด เรียกว่าจังหวัดนนท์ผมกล้าพูดได้ว่าดีกว่าจังหวัดอื่น นะครับในเรื่องอุปกรณ์การเรียนการสอนแม้กระทั่งอาคารเรียนเนี่ย อาคารเรียนเนี่ยกรมท้องถิ่น นะครับกับ กระทรวงศึกษาก็พยายาม แย่งอำนาจกัน นะครับกรมท้องถิ่นบอกถ้าไม่โอน ก็ไม่ให้สนับสนุนงบประมาณ อย่างเงี้ยมีหนังสือเวียนมาเลยซึ่งไม่ถูกต้อง นะครับในเมื่อตามพรบกระจายอำนาจให้อำนาจองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจจัดการศึกษาแล้วนะครับการจัดการศึกษาอาคารสถานที่มันก็ต้องเกี่ยวข้องด้วย ถ้าอาคาร